ชมพู่เปิดใจพยายามมีลูกสาว2รอบไม่ติด หมอบอกเพราะความเครียด ก่อนหน้านี้นางเอกซุปตาสาวชมพู่อารยาได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเรื่องทายาทคนที่3ว่าคงต้อง plan ไปเป็นปีหน้าเนื่องจากปีนี้มีหลายอย่างที่ไม่เป็นไปตามที่ plan ไว้ อะไรที่วางไว้ก็ไม่เป็นไปตามนั้น ปีนี้เลยขอโฟกัสที่การดูแลน้องสายฟ้าน้องพายุไปก่อน